หมกต้องดูนะเพื่อนๆนะสายหมกสำหรับเพื่อนๆต้องดูอย่างนี้นะสำหรับพ่อบ้านใจกล้าหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบความเป็นธรรมดาเหมือนเดิมนะคอมรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะผมจะบอกอะไรให้นะเพราะ มีมีพ่อบ้านคนหนึ่งนะครับเขาชอบเป็นความธรรมดาครับไม่อยากจะให้ใครรู้ไม่อยากจะให้แฟนสงสัยเขาก็เลยเอาคอมตัวเก่าเนี่ยออกมาเว้ยแล้วก็อัพสเปคเข้าไปใหม่มีอะไรบ้างลองบอกสเปคตัวใหม่ของเขาดีแต่ว่าเป็นความธรรมดาเหมือนเดิม
เป็น ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ แล้วก็ใช้แรม สิบหก กิกนะครับ เมนบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ใส่ เอ็ม ดอท ทู สองห้าหก นะครับ read write ประมาณ สามพัน นะครับผม แล้ว up power สัก หกร้อย วัตต์ ใส่การ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ครับผม
แจ่มครับแต่ว่าเนื่องด้วยความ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 อัปเกรดของในเครื่องเนี่ยมันมันมันหมายทุกอย่างแต่คือใช่ครับลูกค้าไม่อยากเปลี่ยนเคสก็เลยเอาความธรรมดาเหมือนเดิมคือกลับไปแม่งแรงกลับไปแบบสภาพแม่งเจ๋ง
ลูกค้าไม่อยากเปลี่ยน แล้วข้อสำคัญก็คือ
คือ อืมยังไง
แฟนไม่รู้แน่นอน
ชัวร์
<laughs>
ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆจากร้านไหน
TC Computer ครับผม
สนใจแบบนี้
ทักเข้ามาได้เลยครับผม
อ่าสอบถามเข้ามาครับเพื่อนๆนะยินดีให้บริการยินดีสอบถามอะไรสงสัยไหนสอบถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาผมไม่